สวัสดีค่ะ พบกันในรายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้นะ บอกว่าทุกวันวันต่อวันยังไงก็เรียลลิตี้จริงๆเรียว
เหลียวมากบทบทไม่เคยมี
<laughs> เออ
ตั้งแต่มานี่
เอาจริง
แค่แค่นัดกันว่าอ่ะวันนี้จะพูดเรื่องอะไรบ้างหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องอัปเดตเพราะว่า
มีคน
จะเป็นรายการที่เป็นประชาสัมพันธ์ใช่ไหม
จริงลูกศิษย์เคยถามบอกว่าเฮ้ยแบบคุณคุณดัตใช่ก็บอกว่าไม่เราแค่บอกว่าเราจะคุยกันเรื่องหัวข้ออะไรนอกนั้นคือประสบการณ์ล้วนๆที่เราติดตามท่านอาจารย์หม่าแล้วก็เห็นทุกคนไงก็คือเหมือนการบอกเล่า
มีมีสคริปต์ไหมมีสคริปต์ไหม ค่ะ อืม อืม
เออวันนี้ไปเจออะไรอะไรก็คือมาเล่าสู่ศิษย์น้องละกันให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกัน
เออ ค่ะ อืม
อ่าวันนี้สิ่งที่คุณก้อยก็จะมาแบ่งปันนะคะ
นิดนึงเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะมีงานใหญ่แล้วใช่ไหมคะไม่เห็นหน้าป๋านะช่วงนี้เพราะว่าป๋าไปเตรียมงาน
จ้ะ ใช่ค่ะ นับถอยหลัง โกนผมอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ใช่ไปเตรียมงานหมายถึงว่าไปเตรียมจัดเต็นท์จัดดูสถานที่นู่นนี่นี่นั่นไม่ได้เตรียมตัว
ฮะ เตรียมห่มผ้าเหลืองแล้วไปเข้าพิธีสวดนี่ใช่ไหม
จะเป็น ก็ได้เลยนะ
ได้เลยเหรอ
ปกติไม่ต้อง
ไม่ได้จำไม่ได้ความจำสั้นป่าในความจำสั้นเป็นปลาทองนิดนึง
อ่า อันนี้หนึ่งค่ะ
อ่า ไม่พูดไปคุมงาน
ไปคุมงาน
นะคะเพราะว่า นี่ป๋ายังบ่นเลยนะ
ว่า
ว่ามีเวลาเตรียมตัวแค่สามวันมีเวลาเตรียมงานอ่ะแค่สามวันแต่ว่าจริงๆสั่งกางเต็นท์ตั้งแต่วันวันอาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์อะไรละแต่ว่า
คือมีความเป็น professional มากนะเพราะว่าที่อื่นนี่เขาเตรียมงานล่วงหน้าบางทีสามเดือนเป็นเดือนเป็นเดือน
ฮะ เป็นเดือนอ๋อ ไม่ต้องเชี่ยวชาญแล้วคนระดับพันกว่าเนี่ย
อ่า ทำวันนี้จัดงานพรุ่งนี้ได้เลย
อย่างอื่นเนี่ยเตรียมมาก่อนแล้วนะคะนัดหมายเลยเรียบร้อยจริงๆเตรียมงานกันมาเป็นครึ่งปีเหมือนกันนั่นแหละอ่าเพียงแต่ว่ากางเต็นท์กางอะไรแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเช็คระบบอีกทีว่าเย็นไหมร้อนไหมแดดมาทางไหนนี่
อ่าค่ะ อืม
ถึงขนาดเช็คองศาแดดนะวันนั้นที่ยังทำงานอยู่ที่เชียงใหม่อ่ะ
ค่ะ
มานั่งนึกเช็คองศาแดดดูมุมองศาซิว่ามันจะฟาดขนาดไหนไหมเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราจัดงานบ่ายสี่โมงเย็นใช่ไหมเราจะต้องรู้ว่าแดดมันฟาดมาจากทางไหนไงแล้วตอนเช้าอีกอืม
เออเออเออ ช่วงวันที่สิบ สิบสามนี้มันมีเขาเรียกอะไรนะรังสีอะไรไหมอ่ะ
โอ้คือช่วง
มันมันช่วงเที่ยงไปแล้วใช่ไหม
คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราบอกเอ่อทางเขาเรียกว่าทางอุตุเนี่ยนะคะทางอุตุนิยมเนี่ยเขาบอกมาแล้วนะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เมืองไทยหรือว่าทางเอเชียเนี่ย
ค่ะ อืมอืมอืม
เจอคลื่นความร้อนนะคะ heat wave ที่เราเคยพูดกันหรือว่าทางที่ทางยุโรปเคยเจอเนี่ย
อ่านั่นแหละ ค่ะ อืมอืมอืม
อุณหภูมิสามารถจะไต่ระดับขึ้นไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาอย่างนี้ได้เลยนะเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายมากแล้วประเทศไทยจะเผชิญภาวะเนี้ยประมาณสามสัปดาห์สามสัปดาห์นะคุณแต่แต่คุณเชื่อไหมพอเช็คคุณหมอก็เป็นห่วงนะเช็คอุณหภูมิว่าช่วง
อืม วันที่เราจัดงาน
ช่วงที่เราจัดงานเนี่ย สภาพอากาศจะเป็นยังไงบ้างเชื่อหรือไม่ว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่วันเนี่ยฝนจะตก
วันนี้ก็เริ่มมาแล้ว
ใช่อ่ะฝนจะตก
องค์ท่านองค์ท่านก็เตรียมตัวมาว่าเอ้ยเดี๋ยววันที่สิบสามจะมางาน
ถูก ลดความร้อนให้นิดนึงก่อนเพราะว่าฝนตกเนี่ย
อ่า
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
จะทรงขี่เมฆกันมา
ถูก ใจเย็น
อ่าฮะ
แล้ว แล้วแล้วอุณหภูมิเนี่ยอุณหภูมิที่บ้านภูเขาเนี่ยเช็คแล้วโดยพยากรณ์เนี่ยไม่น่าจะสูงถึงสี่สิบซะด้วยซ้ำน่าจะอยู่ที่ประมาณสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
สามสิบหก สามสิบแปด
โอ้
อ่ะแล้วท่านอาจารย์ก็เตรียมแอร์วางระบบ กลัวลูกศิษย์ร้อนแหละวางระบบไว้ให้ครบถ้วนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องอากาศเนี่ยเราน่าจะไหว
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
นะเราน่าจะไหวแต่ก็ต้องเตือนทุกคนว่าถ้ายังไงแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะหมั่นจิบน้ำ
อืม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 
หมั่นดื่มน้ำ ไม่ต้องดื่มอักอักเป็นขวดไม่ต้องนะคะแต่ว่าครั้งละแก้วครั้งละสองแก้วแต่ว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงทุกๆชั่วโมงเนี่ยจะดีมากนะ
เบาๆอืม ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำ
ใช่ใช่เพราะว่า
เพราะมันระบายออกทางเหงื่อ <laughs> ไม่ระบายออกทางนั้น
แต่มันจริง
ใช่ไหม
คือการระบายออกทางเหงื่อเนี่ยทำให้เราเสียเกลือแร่ไปด้วยไงแล้วมันจะทำให้โซเดียมต่ำแล้วอาการที่เขาบอกว่าสโตรกเอยช็อกเอยเนี่ยมันมาจากแบบนี้แหละเพราะเราเสียเหงื่อมากเกินไปแล้วเราไม่ได้ดื่มน้ำเติมลงไปนะคะจริงๆแล้วถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยนะเราควรจะเติมเกลือเข้าไปนิดนึงนะคะชดเชยเกลือแร่ที่สูญเสียไปหรือว่าถ้าดื่มสมมุติถ้าออกร้อนมาแล้วนะอย่าดื่มน้ำเย็นจัดนะคะอย่าดื่มน้ำเย็นจัดถ้าจะดื่มน้ำเย็นจัดต้องค่อยๆจิบ
ค่ะ เออ heat stroke ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
อืมเนี่ยแหละอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะคะด้วยความห่วงใย
อืม
อ่ะในวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะคะวันที่สิบสาม
อืม
ที่เราเปิดรับลงทะเบียนนะอย่าไปเกินบ่ายสามโมงนะคะบ่ายสามโมงเย็นจะปิดรับลงทะเบียนนะ
ค่ะ
ค่ะบอกเลยไปได้ตั้งแต่เช้าเขาน่าจะเปิดสักแปดโมงแล้วนะ
แปดโมงแหละ แต่บางคนที่อย่างที่คุยกันไว้ว่าอาจจะเดินทางมาแล้วมันอาจจะไปถึงก่อนหกโมงเจ็ดโมงอะไรเงี้ยก็นั่งนั่งนอนนอนแถวแถวนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืมไปกินข้าวในตลาดก่อนอ่าไปกินข้าวในตลาดก่อนบางคนมาจอดบางคนมาจอดรถรอตั้งแต่เช้าเหมือนกันแต่โอเคนะไม่ไม่ได้ห้ามนะคะ
จ้าแล้วก็ค่อยเข้าไป ใช่ใช่ก็ไม่ไม่ อืมอ่าอ่าอ่า
อ่ะทีนี้ก็คือว่าแล้วก็อย่าลืมนะคะตรวจ เอ ที เค ไปด้วยนะคะ
อ่ะสำคัญ
ถ่ายรูปนำผล เอ ที เค ไป ให้ไปแจ้งยืนยันกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเรื่องนี้อย่าลืมนะเพราะว่าเราอย่าลืมว่าสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนดูสงบแล้วแต่ว่าระลอกคลื่นระลอกใหม่มันก็มาแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ คือส่วนใหญ่ง่ายสุดพอคุณ เอ ทีเค
ใช่
เสร็จใช่ป่ะคุณก็เอาบัตรประชาชน
อืม ค่ะ
วางไว้ข้างๆ เอ ที เค แล้วก็อาจจะเอามีโทรศัพท์อ่ะที่มันพอเวลาตอนที่มันเหมือนกับ
อ่า ถูกต้อง
stop หน้าอยู่แล้วมันจะขึ้น
ค่ะ เป็นวันที่อืม
วันที่แล้วก็เวลาให้เวลานั้นคือมันจะต้องแสดงก่อนล่วงหน้าภายใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ใช่ถูกต้องเลยกว่านั้นไม่ได้นะคะ
อ่า ค่ะ
คือยืนยันมาให้ชัดเจนละกันแล้วก็เขียนชื่อติด เอ ที เค ด้วยหรือว่า
ใช่ ถ่ายรูปอย่างเงี้ยไว้
ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วถูกต้อง
อืม
วางกับบัตรประชาชนนะ
ค่ะ
มั่นใจสุดนะคะ
อืม
อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วเราบอกกันแล้วนะ
ครับ
ในเมื่อเป็นงานทำบุญแล้วเป็นงานสวดเพื่อบูชาดวงชะตาของเราเนี่ยก็เราขอให้ทุกท่านใส่ชุดขาว นะอ่าใส่เพื่อความสุภาพนะคะใช่
งานบุญ ง่ายๆค่ะ
สุภาพสะอาดสะอ้านนะ แล้วก็ส่วนตอนเย็นตามสบายนะคะโอ้อยากจะอะไรก็ได้
ชุดสี
เพราะเป็นงานคาร์นิวัลไงใช่ไหม
คอสเพย์คอสเพย์อะไรจัดมา
เอ อ คุณจะเป็นอะไร <laughs> ดู เฮ้ย หัวเราะแบบนี้นี่ คุณจะเป็นอะไรคะ คุณจะ คุณบอกว่าคุณมีชุดเตรียมไว้แล้ว
วันนั้นบอกป๋าว่าอยากเป็นเซเลอร์มูน
เอาเลย โหย
อ่ะ
ตายแล้ว ป๋า ป๋านี่คิด ป๋า ป๋านี่คิดนี่ป๋าเป็น
ทักซิโด
ป๋าเป็นโตโตโร่ <laughs> เหมาะสุด ใส่หูไปอย่างเดียวก็น่าจะใช้ได้แล้วเออ
เอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักมีเดี๋ยวเตรียมไว้ให้ป๋า
นะอ๋อค่ะ
สีเทา
ป๋าบอกอย่ารังแกกันเกินไปนักนะคะ
เออ อ่ะ
ข่าวฝากจากป๋าอีกข่าวหนึ่งนะคะ
อืม
บุรีรัมย์
มาแล
บังเอิญ้
วบังเอิญ
มีเหตุให้ท่านอาจารย์
จะต้องไปด่วน
อ่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ โคราช เอาเส้นทางแค่นี้พอ สามจังหวัดนะคะ จริงๆมีงานไปแล้วนะ มีงานไปแล้ว
อืม
มีงานไปแล้วสองวัน
ค่ะ
ค่ะ ที่เหลือก็อ่ะดูแล้วกันนะคะ เผื่อ เผื่อถ้าเกิดว่าใครติดต่อป๋ามาตอนนี้นะคะ
ค่ะ
โคราช บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ
ช่างมีวาสนาอะไรขนาดนี้ลูกศิษย์ที่สามสี่จังหวัดเนี่ย
อ่า อืมใช่เพราะจะแบบว่าไวมาก ถูกต้องนะคะ
ติดต่อด่วนนะเนี่ยเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้
เพราะว่าจะไปจะเดินทางกันวันที่
อ่าฮะ
สิบหก ถ้ายังไงแล้วเนี่ยเราก็จะมี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วกัน
ค่ะ
อ่ะ ดูแล้วกันว่าใครขอมาไวได้ไวนะจ๊ะ ใครไม่ขอมาก็เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละนะ
อืม
เพราะว่าอันนี้คือ
อ๋อ
คือ มีลูกศิษย์เรียนขอท่านอาจารย์มา แล้วบังเอิญว่าแค่เขาเคสเดียวก็ สี่ห้า ที่แล้วนะคะท่านอาจารย์ก็เลยบอก
อืมอืมอืม
อ่ะ ไปให้เขาซะ เพราะว่าในเมื่อเคยช่วยเหลือดูแลกันมาก่อนนะครั้งนี้เขาอยากจะสร้างบ้านทำออฟฟิศใหม่อะไรแบบเนี้ยอืม
ค่ะ อืมอืม
นั่นแหละในเมื่อเราจะไปอยู่แล้วนะแล้วอีกอย่างนึงก็คือเราก็ไปอยู่บ้านภูเขาแล้วเสาร์อาทิตย์นั้นก็เลยคิดว่าต่อไปเลยดีกว่า
ก็ ถูก
อืมแต่ว่าท่านอาจารย์ก็
อืม
แต่ท่านอาจารย์ก็ จัดการเตรียมตัวตามนั้น เราก็มีหน้าที่มาบอกว่านี่แหละ ประมาณ สามสี่ วันนี่แหละ
อืม
ก็ลองดูนะคะ ว่าเราจะใช้เวลากี่วันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีลูกศิษย์ติดต่อเข้ามาหาป๋าอีกไหมค่ะ
คือถ้าถ้าฟัง
อืม
ข่าวนี้แล้วมีเพื่อนส่งต่อให้เพื่อนว่าเอ้ยควรที่จะเชิญท่านอาจารย์ไหมเพราะว่าหลุดจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวท่านอาจารย์จะเริ่มไปทางภาคอื่นแล้วไง
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกใช่
กว่าจะกลับมาหรือเวียนกลับมาอีกทีเป็นปีแล้วเรารอกันซึ่ง
อืม
ยุคเก้าก็มาแล้วอะไรก็มาแล้วแล้วช่วงนี้อาจารย์เนี่ย
ใช่ ค่ะ
บอกว่าเอ่อจะแก้ให้จะเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ถูกถูกใช่เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะกับการสร้างบ้านแล้วไงในยุคเก้าใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นไปได้เนี่ย แล้วคุณมีบ้านยุคแปดที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว
อืม
หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีชัยภูมิที่เป็นบวกอยู่แล้วเนี่ย ท่านอาจารย์ก็ยินดีที่จะแก้ไขให้โดย
อ่า
เราบอกเลยนะว่าวิชาหรือการแก้ไขในยุคแปดกับในยุคเก้าก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ต่างกัน
เพราะว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วไง
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เราครั้งนั้นที่เราไปทางไปปักเซเนี่ย เราก็มีเวลาแวะบุรีรัมย์แค่แป๊บเดียว
เดียว
<laughs> นอนนอนคืนเดียวยังไม่ทันจะหายเหนื่อยเลยฮะ
แต่ ไม่ใช่คำว่าคืนเดียวชักเดียว
ฮะ คือก็
เดียวเลยใช่
อ๋อเหรอ แหม
อยากไปอีกนะทุกคน
เออเพราะว่าคุณยังไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำอีกสามชุดที่เตรียมไปนะคะอ่ะก็แต่ย้ำอีกทีมะโคราชนะบุรีรัมย์ศรีสะเกษดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแอเรียทั้งทางผ่านแล้วก็ยังพอเดินทางไปได้เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยคิดว่าเราจะปักหลักอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ
<laughs> ค่ะ อืม จ้ะ อ่า
เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจรีบๆติดต่อมาเบอร์โทรของป๋า
โพสต์ไว้ให้
ยังจำได้ไหมนะคะมีไลน์
อ่า
ศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า
นี่ อ่าค่ะ
นี่อ่ะเบอร์ ส่วนท่านใดที่จะทำแซกีนะอย่าลืมนะเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเหมือนกันนะคะยี่สิบเอ็ดพฤษภา
คือพอเรากลับจาก ทางบุรีรัมย์เสร็จปุ๊บเราก็มาที่บ้านภูเขากันอีกรอบนึงเพื่อทำแซกี
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ เพื่อที่จะเบรกเพื่อที่จะทำแซกีเลยรอทำแซกีเลยเพราะฉะนั้นคะออกจากบ้านสิบวันอัพใช่ไหมคะเจ็ดวันแปดวันแม่บอกไปไป
จ้ะ ค่ะ เออ
อ่านะ
เดี๋ยวนี้แม่อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ
<laughs> แล้วเต่าอ่ะ
อ๋อก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นลูกต้องอดทนไม่ได้เอาไป
อ๋อนึกว่าเออ อ๋อ
เออหรือจะเอาไปไหม
นึกนึกนึกว่าพาไปพาไปเข้าโรงเรียนประจำแล้วเต่านี่ต้องพาไปฝากโรงแรมเต่า
อ่า คือจริงๆแล้ว มีมีการเลี้ยงเนี่ยอันนี้ก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือสมมติว่าถ้าบ้านไหนท่านอาจารย์เนี่ยให้เลี้ยงเต่าเพื่อแก้ไขมรณะของบ้านนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เต่าตัวนี้จะไม่สามารถไปท่องเที่ยวได้หรือไป
อ๋อ
พักผ่อนไปโรงแรมเป็นอะไรได้เขาจะต้องประจำการอยู่ณ
ค่ะค่ะ อยู่ที่นั่น
ศูนย์บัญชาการทิศนั้นที่เราตั้งไว้ให้อ่าถ้าเป็นเต่าเลี้ยงทั่วไปเหมือนแมวอย่างเงี้ยพาเอาไปด้วยได้
<coughs> อืมค่ะ อ๋อเดินทางไปด้วยได้อืม
อ่าแล้วแต่นะอย่างนี้
จ้ะ ก็อยากให้เหมือนเหมือนบ้านนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ปล่อยเต่ามาเดินเล่นเออไม่ใช่เลี้ยงไว้ในเลี้ยงไว้ในที่ไม่ได้เพราะตัวโตแล้วไงเขาก็เลยปล่อยให้เดินเล่น
อ่า ซึ่งมันก็จะ
ไปทั่ว
ไปทั่วก็ไม่ได้แก้ตำแหน่งนั้นนะอืม
ค่ะ อืมค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้เต่ามรณะเนี่ยก็คืออยู่กับที่
ค่ะ อดทนอยู่อย่างนั้นนะลูกเดี๋ยวนี้มีระบบอาหารอัตโนมัติ
เออใช่นะคะมีตู้เลี้ยงอัตโนมัติแล้วจะเป็นเต่าน้ำหรือเต่าบกก็ได้นะจริงๆแล้วเราไม่ได้เกี่ยงเรื่องนั้นนะคะเอาล่ะวันนี้อัปเดตแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวยังไงก็ช่วง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่า
สองสาม วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับข่าวคราวนั่นแหละเพราะว่า
อืม เข้มข้นเข้มข้น
ถูกต้องส่วนเรื่องของห้องเคล็ดที่มีจัดพิเศษก็เห็นคุยกันไปแล้วนะคะตอนช่วงกลางวันนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ตามนั้นละกันแล้วก็เดี๋ยวยังไงพบกับเราทุกๆวันตอนนี้เจอก้อยกับตาโตในเวิร์วาไปก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนป๋าก็ไป
เดี๋ยวไปเจอที่งานวันที่สิบสาม
ปล่อยให้ตากแดดไป
อ่าฮะ
ค่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ